อ๋อตลาดพลูเจริญนครสาย111เนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบศูนย์อาหารตลาดพลูนะครับก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายด้านในนี้นะฮะ อันนี้แบบกุ้ยช่ายสะพานหัน อันนี้กุ้ยช่ายทอด นี่ด้านในก็มี อันนี้ก็กุ้ยช่าย คือตอนนี้แบบว่า <laughs> เรากินนี่เห็นไหมตรงนั้นน่ะจุดที่เขาทำใหม่ ที่เราพาไปเดินเล่น ไปเดี๋ยวเราเดินข้ามถนนไปตรงนี้เลย ด้านใน ไปทุกคนเดินดู อ๋อนี่เขามาขายตรงนี้แล้วด้านในตรงนี้ ของทอด อ๋อ นี่ ตรงทางเท้าตรงนั้นเขาก็จะแบบไม่ได้ให้ขายแล้วนะฮะเขาก็จะมาขายกันด้านในในกุ้งอบวุ้นเส้นมีแบบของกินอะไรเงี้ย น้ำผลไม้ปั่น กุ้ยช่ายตลาดพลูแต่ว่า <laughs> เราอะ กินบ่อยอยู่ แต่คือมันจะเป็นแบบ feel ว่าไปขายตามตลาดอื่นๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ที่นี่ไง แต่เขาก็จะเป็นแบบกุ้ยช่ายจากตลาดพลูอะไรเงี้ย นี่ เห็นปะ ถ้าใครมารถไฟฟ้าก็เนี่ยมาลงตรงนี้ก็ได้นะครับตรงสถานีรถไฟเหรออยู่ตรงข้ามเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบจุดที่เขาทำใหม่อันนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งเมื่อก่อนเขาจะขายริมทางแต่ว่าตอนนี้เขาจะไม่ขายริมทางแล้ว นี่อันนี้สถานีรถไฟ เดี๋ยวข้ามไปเดินเล่น พาไปเดินเล่นสถานีรถไฟ อ๋อเนี่ยแบบร้านค้าเขาก็จะเปิดอยู่นะแต่ว่าก็จะแบบเปิดค่ำๆ แต่น้ำแข็งใส อุ้ยร้านข้าว โอ้ยสุนีข้าวหมูแดงเราเคยมากินแล้วเมื่อนานแล้ว ข้าวหมูแดง นี่ทุกคนตอนนี้เราเดินมาที่ สถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ พามาเดินเล่น สถานีรถไฟ นี่คือตอนนั้นที่เรามา จากวงเวียนใหญ่ใช่ไหม ที่แบบไปเที่ยว สมุทรสาครเนี่ยเราก็เนี่ยนั่งนี่แหละ เฮ้ยรถไฟจะมา
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถชานเมือง เลขที่
เฮ้ยรถไฟจะมา เนี่ย
4326 ซึ่งเดินทางจากสถานี มหาชัย
เอาไม่ใช่
ปลายทางสถานี วงเวียนใหญ่ ขบวนรถจะถึงสถานี ตลาดพลู เวลา 16:52 นาที ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจำหน่ายตั๋วแล้ว
เดี๋ยวรอดูรถไฟ
โปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลข
อีกแป๊บหนึ่งรถไฟจะมาทางนี้
1 ท่านผู้โดยสารท่านใดขึ้นโดยสาร
มาจากมหาชัย
From
นี
มหาชัย
่
to วงเวียนใหญ่
สถานีรถไฟ
The train will arrive at the station at
นะครับตลาด พลู
52. Please buy the ticket at ticket counter.
เดี๋ยว พาเดินดูตรงนี้ เนี่ย เขาไปถ่าย ป้ายกันหรือเปล่าตร
Passengers traveling without tickets will have to purchase ticket on train and pay additional charge of 250 baht per person for Special Express, Express and Rapid trains, and 100 baht per person for the other trains.
งนั้น ใช่ ใช่ใช่ เอานักท่องเที่ยวเขาไปถ่ายป้ายรถไฟ
Thank you.
เออ นี่ไงโอ้ด้านนี้ก็มีแบบร้านนี่ ร้านกาแฟร้านข้าว ตลาดพลู ไปทางซ้ายจะไปวัดวุฒากาศนะครับแล้วก็ไปทางขวาจะเป็นวงเวียนใหญ่ก็เป็นสถานีเริ่มต้นเนาะ โอ้โห พาเดิน พาเดินเล่นมาทางนี้เลยนะทุกคน นี่ มีแบบว่าร้านขายของกินด้วย เมื่อก่อนเขาจะมีเป็นอันนี้นะ ตรงนี้ยาวๆไปมันจะเป็น เขาเรียกอะไรมันจะเป็นซุ้มต้นไม้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีละเขาตัดแล้ว ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเดินไปสถานีรถไฟเหมือนเดิม พาเดินดูเฉยๆ เดี๋ยวรอรถไฟเพราะว่าตอนนี้รถไฟกำลังจะมาจากมหาชัยนะครับอีกประมาณแบบ4 นาที โอ้โห ไหนอะ ตลาดพลู
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ตลาดพลู เป็นขบวนรถชานเมือง เลขที่ 4326 ต้นทางจากสถานี มหาชัย ปลายทางสถานี วงเวียนใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ Attention please, the arriving train is the commuter train number 4326 from
เยอะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟตลาดพลูนะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอก เอ๊ะ 5:05 ไปทุกคน ของกินเยอะแยะเลยที่ ตลาดพลูนะครับเราอาจจะไม่ได้พาไปดูแบบโอ้ทั้งหมดทุกที่หรือว่าไม่ได้พาไปชมไม่ได้ไปชิมร้านที่ มีชื่อเสียงอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็มาเดินเล่นมาแบบพากันมาเดินดูบรรยากาศ มีร้านขายของ ข้าวมันไก่ โอ้ตัวนี้คนเยอะจัง คนเยอะมากเลย อันนี้ร้านของกิน นี่ฝั่งด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็จะมีแบบว่า ขนมหวานไอติมอะไรเงี้ยนะบัวลอยไข่หวานเห็นนะ ร้านนี้อ่าง เราจะมีว่าน้ำ แข็งเกล็ดหิน อะไรต่างๆนานาจะกินอะไรอีกไหม <laughs> ไม่กินแล้วว่า
อิ่มแล้ว
นั่งวินไปแบบ ห้างเลย
ไม่เดี๋ยวมานั่งกระป๋ออีกอ่ะ
อยู่ไหนอะกระป๋อมันอยู่ตรงไหนที่เราต้องไปนั่งอะ ก็ต้องฝั่งนู้นปะ นี่นะครับทุกคนอันนี้คือเป็นบรรยากาศทั้งหมดของที่เราพามานะฮะ นี่คือ ตลาดพลูนะครับก็ประมาณนี้แหละน่าจะไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่ ก็คือจริงๆอ่ะถ้าใครมาสักประมาณช่วง5 โมงเย็น6 โมงเย็นก็ได้นะเพราะว่าร้านขายของก็จะมีเยอะในฝั่งนู้นที่เราไปกินข้าวมาแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีแบบเป็นตลาดเป็นศูนย์อาหารมีแบบร้านขนมแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบร้านของกินซึ่งแต่ก่อนอ่ะตอนนี้เขาจะขายแถวเนี้ยตรงริมฟุตบาทแต่ว่าตอนนี้คือขยับเข้าไปด้านในหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะไม่มีแล้วไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปรถไฟฟ้ากันแล้วก็สามารถแบบนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปรถไฟฟ้าได้ประมาณ20 บาทนะครับตลาดพลูนะฮะ ประมาณนี้ถ้าใครมาแบบว่า BTS ก็ BTS ตลาดพลูแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ได้20 บาทนะครับหรือว่าตอนขากลับก็คือนั่งวินไปก็ได้หรือว่ามีรถกระป๋อเนี่ยเยอะแยะเลยไปรถไฟฟ้านะครับ เจอกัน